Miuda Style.
มาเข้าสู่บทเรียนที่ 3 กันนะคะ ก็คือเรื่องของการออกแบบหรือว่าการดีไซน์นั่นเองค่ะ การออกแบบหน้ากากนะคะ ก็คล้ายกับการออกแบบเสื้อผ้านั่นแหละค่ะ เราจะต้องคำนึงถึงการใช้งานนะคะ บวกพ่วงไปกับความสวยงามในการสวมใส่ด้วยนะคะ เพราะว่าคงไม่มีใครที่จะอยากใส่หน้ากากที่ไม่เสริมบุคลิกภาพให้กับตัวเองหรอกเนาะ ใส่หน้ากากทั้งทีนะคะ ไม่ใช่จะให้กันไวรัสกับกันฝุ่นอย่างเดียว ต้องเสริมความสวยงามแล้วก็สะท้อนนะคะ บุคลิกของตัวเองหรือว่าของคนที่สวมใส่ด้วยนะคะ แล้วเวลาที่เราออกแบบนะคะ เราต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ เป็นข้อที่สำคัญที่สุดต้องคำนึงเสมอในการออกแบบหน้ากากนะคะ ก็คือเรื่องของการสวมใส่สบายนะคะ แล้วก็มีขนาดที่พอเหมาะนะคะ กับใบหน้าของผู้ที่สวมใส่ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ก็คือการเลือกใช้วัสดุที่สบายกับผิวหน้านะคะ ไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นที่ทำให้รู้สึกอึดอัดนะคะ หรือว่าทำให้รู้สึกไม่สบายเวลาที่เราสูดดมเข้าไปนะคะ ตามมาด้วยวัสดุที่เลือกใช้นะคะ ก็ควรจะเป็นวัสดุที่เหมาะสมนะคะ หรือว่าตอบโจทย์วัตถุประสงค์นะคะ ที่เราต้องการนำเสนอนะคะ หรือว่าต้องการที่จะทำให้ตัวหน้ากากนั้นมีคุณสมบัติแบบนั้นนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดเราต้องการออกแบบหน้ากากสำหรับคนที่ชอบออกไปข้างนอกนะคะ แบบว่าชอบแบบอะไรลุยๆหน่อยนะคะ ก็อาจจะต้องเลือกใช้เนื้อผ้านะคะ ที่มีคุณสมบัติกันน้ำนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ตอบโจทย์นะคะ กับบุคลิกภาพของกลุ่มลูกค้าของเราในกลุ่มนี้ค่ะ หรือว่ารวมไปถึงการเลือกใช้เนื้อผ้านะคะ ที่มีคุณสมบัติในการแห้งไวนะคะ เพราะว่าหน้ากากผ้านะคะ แม้ว่าเราจะสามารถซื้อมาใช้ได้หลายอันนะคะ แต่ว่าในทุกๆวันค่ะ เราก็ควรจะซักหน้ากากผ้านะคะ เนื่องจากเราไปเผชิญมลภาวะด้านนอกนะคะ ไปเจอสิ่งสกปรกเชื้อโรคไวรัสต่างๆนะคะ กลับมาถึงบ้านก็ควรจะซักนะคะ ตัวหน้ากากในทุกวัน ดังนั้นผ้าที่แห้งไวก็เป็นคุณสมบัติที่ควรจะมีนะคะ ในการเลือกใช้วัสดุในการทำหน้ากากผ้าค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ก็เป็นข้อที่สำคัญค่ะ แต่ว่าเรานำมาไว้ท้ายสุดนะคะ เพราะว่าเราเรียงลำดับจากความปลอดภัยนะคะ ของร่างกายเราก่อนนะคะ แต่ว่าข้อสุดท้ายนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในคอร์สนี้ก็คือเรื่องของความสวยงามนะคะ ของวัสดุที่เราจะใช้ในการบุบริเวณด้านนอกสุดของหน้ากากนะคะ วัสดุนี้นะคะ ก็จะสะท้อนถึงการดีไซน์นะคะ แล้วก็บุคลิกภาพของผู้ที่สวมใส่นั่นเองค่ะเอาละค่ะ มาพูดถึงเรื่องของการดีไซน์กันลงลึกบ้างนะคะ หมิวได้ออกแบบนะคะ ออกมาทั้งหมด 2 แบบค่ะ เป็นตัวอย่างให้กับทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ จะได้นำไปประยุกต์นะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนนะคะ ไปตามความต้องการของตัวเอง ตามกลุ่มลูกค้าที่เราเซตเอาไว้นะคะ หมิวออกแบบมาทั้งหมด 2 แบบนะคะ แบบแรกนะคะ ก็คือเป็นหน้ากากที่ นำจากหน้ากากอนามัยนะคะที่มีตามท้องตลาดแบบนี้นะคะมาปรับเปลี่ยนรูปแบบเล็กน้อยนะคะแล้วก็เสริมความทันสมัยนะคะแบบเป็นสไตล์ชาวเมืองมากยิ่งขึ้นนะคะมีความมินิมอลนิดนึงนะคะแล้วก็เท่ๆค่อนข้างวัยรุ่นนะคะหมิวก็จะนำตัวหน้ากากอันนี้นะคะมาดัดแปลงเพิ่มเติมลงไปนะคะส่วนแบบที่2นะคะออกแบบนะคะมาจากตัวหน้ากากที่ได้รับความนิยมมากตอนนี้นะคะก็คือตัวหน้ากากนี้เป็นพิตต้ามาสก์นะคะที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะตัวแผ่นแมสอันนี้เนี่ยนะคะเขาก็มีคุณสมบัตินะคะกันพวกเกสรดอกไม้ได้นะคะคนญี่ปุ่นก็จะใส่กันเวลาที่ถึงช่วงนะคะฤดูใบไม้ผลิหรือว่าเป็นช่วงที่มีคาฟูนโชนะคะคาฟูนโชก็คือเป็นเรียกว่าละอองเกสรของต้นสนนะคะที่มีอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะคะบางคนมีอาการแพ้หนักมากนะคะก็จะใส่ตัวพิตต้ามาสก์อันนี้นะคะเอาไว้กันพวกฝุ่นนะคะที่มีอยู่ในละอองอากาศค่ะแต่ว่าเท่าที่เคยได้ยินมานะคะตัวแผ่นแมสอันนี้นะคะไม่สามารถกันไวรัสนะคะโควิด 2019 ได้นะคะดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะซื้อมาเอามาใส่สวยเท่ก็จริงนะคะแต่ว่าไม่มีคุณสมบัติในการกันไวรัสได้นะคะเราก็ต้องมาปรับเปลี่ยนค่ะมาทำเป็นหน้ากากผ้าของเราเองกันดีกว่านะคะแบบที่2นะคะหมิวจะดึงเอาทรงนะคะของพิตต้าแมสอันนี้นะคะปรับเปลี่ยนนะคะปรับให้กลายเป็นเนื้อผ้านะคะแล้วก็มีการเสริมค่ะสายคล้องหูลงไปนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทั้งสองแบบจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มากันที่แบบแรกเลยนะคะแบบนี้ค่ะก็จะเป็นหน้ากากสไตล์มินิมอลนะคะเหมาะสำหรับ ทุกเพศเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะหรือว่าจะเป็นเพศไหนนะคะเหมาะกับคนที่ชอบความแบบเป็นไลฟ์สไตล์ชาวเมืองนะคะก็หมิวก็จะออกแบบนะคะให้ถูกใจคนเหล่านี้นะคะโดยที่เมื่อสักครู่บอกไปแล้วนะว่าหมิวดึงมาจากต้นแบบหน้ากากอนามัยที่มีอยู่ในท้องตลาดนะคะข้อดีของการดึงมาจากต้นแบบหนึ่งคือเขาเนี่ยเป็นขนาดที่ได้มาตรฐานอยู่แล้วนะคะเหมาะกับใบหน้าของคนเราอยู่แล้วนะคะแล้วก็หน้าตาแบบนี้นะคะเป็นที่รู้จักคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะไม่ต้องมาทำการเรียนรู้ใหม่นะคะเวลาที่ใส่ไปแล้วก็รู้จักอยู่แล้วนะว่าหน้าตาของหน้ากากนะคะออกมาเป็นแบบไหนค่ะแต่ว่าข้อเสียนะคะในตอนแรกเนี่ยหมิวจะทำตัวหน้ากากนะคะออกมาในลักษณะที่แบบเรียบๆง่ายๆนะคะสามารถใช้งานได้ทุกคนนี่แหละก็เลยขึ้นนะคะตัวหน้ากากขึ้นมาด้วยเป็นผ้าสาลูนะคะผ้าสาลูก็จะเป็นผ้าคอตตอนชนิดหนึ่งนะคะเขานิยมเอาไปใช้ในการทำผ้าอ้อมของเด็กนะคะโดยที่พอขึ้นเป็นตัวหน้ากากผ้าสาลูแล้วเนี่ยมันจะให้เรียกว่ามันดูไม่มีสไตล์เลยนะมันก็จะออกมาคล้ายๆกับเป็นสาวโรงงานเบเกอรี่อะไรแบบนี้มันจะดูแบบค่อนข้างมีอายุนะคะเวลาที่ใส่ไปแล้วรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองเลยนะคะก็เลยคิดว่า การที่ทำขึ้นมาด้วยเป็นการเป็นแบบหน้ากากผ้าสาลูบางครั้งมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับทุกคนนะคะ ใครที่ชอบแต่งตัวหน่อยนะคะ พอเป็นหน้ากากแบบผ้าสาลูปกติแล้วเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าน่าเบื่อเกินไปนะคะ ดังนั้นค่ะหมิวก็เลยเอาทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียที่ตัวเองได้เจอมานะคะ มาปรับแบบใหม่ค่ะ ให้ตรงกับโจทย์ของเรามากขึ้นนะคะ ด้วยการปรับทั้งการเลือกใช้สีของเนื้อผ้านะคะ แทนที่จะเป็นสีขาวนะคะหมิวก็จะปรับให้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีการปรับช่วงบริเวณสายนะคะ แทนที่จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ก็จะปรับให้เป็นสายสีดำเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีการปรับดีเทลค่ะ ช่วงกุ้นบริเวณด้านข้างนะคะ ก็จะปรับให้เป็นการใช้เนื้อผ้าที่มีลวดลายเล็กน้อยนะคะ ปรับเหมือนเป็น accent นะคะ ให้กับกุ้นบริเวณด้านข้างหน้ากากของเรานะคะ แล้วก็เติมฟังก์ชันอื่นๆลงไปด้วยนะคะ ได้แก่การใช้ลวดนะคะ แล้วก็การใส่ไส้กรองลงไปนะคะ ไม่ได้ใส่ไส้กรองสิเป็นการเพิ่มช่องใส่ไส้กรองลงไปนะคะ ให้กับตัวหน้ากากด้วยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ หน้าตาที่เราจะผลิตออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นเนื้อผ้าสีดำนะคะ แล้วก็บริเวณด้านข้างนะคะ ก็จะใช้เป็นเนื้อผ้านะคะ ที่เป็นสีดำผสมลายทางสีขาวนะคะ แล้วก็มีการใส่นะตัวสายยางยืดนะคะ ที่เอาไว้คล้องหูนะคะ เป็นยางยืดสีดำเข้าไปค่ะ แล้วก็มีการเย็บกดนะคะ บริเวณด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ที่จะเพิ่มช่องใส่ลวดลงไปด้วยค่ะ แล้วก็บริเวณด้านหลังนะคะ จะทำเป็นลักษณะของช่องใส่ เนื้อผ้านะคะ ช่องใส่ตัวไส้กรองนะคะ เข้าไปให้ด้วย เวลาที่คนสวมใส่นะคะ ก็ใส่ไส้กรองก็ได้นะคะ หรือว่าไม่ใส่ไส้กรองก็ได้นะคะแล้วก็สำหรับเนื้อผ้าที่เลือกใช้นะคะ ทั้งหมดค่ะจะเป็นเนื้อผ้าคอตตอนหมดเลยนะคะ ด้านนอกสุดค่ะจะเป็นเนื้อผ้าคอตตอน 100% สีดำนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยเนื้อคอตตอนที่ละเอียดนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยผ้าคอตตอนสาลูนะคะ แล้วก็ชั้นสุดท้ายก็เป็นผ้าคอตตอนสาลูเช่นเดียวกันนะคะ เอาไว้ใส่ไส้กรองอากาศด้วย นี่ก็จะเป็นดีไซน์แรกนะคะ ที่เราทำการออกแบบใหม่ขึ้นมาโดยยึดจากต้นฉบับค่ะ ตัวหน้ากากอนามัยอันนี้นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูกันที่ดีไซน์ที่2กันบ้างนะคะ หมิวเกริ่นไปแล้วเนาะว่าเราจะยึดมาจากต้นแบบพิต้าแมสนะคะ พิต้ามาร์คเนาะ ก็จะเอาตัวแผ่นนี้เนี่ยค่ะ มาปรับแบบใหม่นะคะ ให้ตรงกับโจทย์มากขึ้นนะคะ โดยที่โจทย์ของหมิวนะคะ หมิวคิดเอาเองเลยว่าฉันจะขายกลุ่มลูกค้าก็คือคนที่ค่อนข้างรักธรรมชาตินะคะ แบบชอบอะไรที่แบบออร์แกนิกหน่อยๆนะ ชอบมีความแบบชอบธรรมชาติ ชอบท่องเที่ยวธรรมชาติ ชอบเนื้อผ้าธรรมชาตินะคะ เช่นเนื้อผ้าคอตตอน เนื้อผ้าลินินนะคะ เราก็จะเอาโจทย์นี้ค่ะ มาปรับเปลี่ยนตัวพิต้ามาสแบบนี้นะคะ ให้เหมาะกับสาวธรรมชาติมากขึ้นนะคะ ตัวพิต้ามาสค่ะ ตัวนี้นะคะเขามีข้อดีตรงที่ทรงของเขานะคะได้มาตรฐานนะสามารถฟิตกับใบหน้าได้อย่างพอดิบพอดีเลยนะคะแต่ว่าข้อเสียของเขานะคะก็คือว่าเนื้อผ้าของเขานะคะจะค่อนข้างมีความยืดหยุ่นนะคะจะเห็นแบบได้แบบนี้เลยนะคะว่ามีความยืดหยุ่นได้ดีนะคะมันเลยทำให้ฟิตกับใบหน้าเวลาที่เรานำมาออกแบบใหม่นะคะเราจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนนะคะขนาดเล็กน้อยนะคะแล้วก็จากบริเวณหูของเขานะคะที่มีการเชื่อมต่อเนื้อผ้าออกมาเลยนะคะเราก็จำเป็นจะต้องตัดตรงบริเวณนี้นะคะแล้วก็เสริมตัวสายนะคะให้สามารถใช้งานได้จริงมากขึ้นนะคะไม่งั้นแล้วนะคะถ้าตัดทุกอย่างด้วยเนื้อผ้าที่ไม่ยืดนะคะเพียงอย่างเดียวเราก็จะไม่สามารถทำให้เขาเนี่ยกระชับนะคะฟิตกับหูของเราได้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะมาดูกันนะคะว่าดีไซน์ที่หมิวออกแบบมานะคะสำหรับสาวที่ชอบธรรมชาตินะคะจะออกแบบมาหน้าตาแบบไหนนะคะ นี่นะคะหมิวออกแบบมานะคะโดยที่ใช้เนื้อผ้านะคะบริเวณด้านนอกเนี่ยให้เป็นเนื้อผ้าฝ้ายนะคะสีเขียวตุ่นนะคะสีเขียวๆแบบนี้คล้ายๆสีแบบใบเตยผสมกะทิ แบบนี้นะคะมีความแบบเป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็เนื้อผ้าชนิดนี้เนี่ยก็เป็นเนื้อผ้าที่ค่อนข้างมีความหนานะคะเวลาที่เราสวมใส่ไปแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกมั่นใจมากขึ้นนะคะว่าจะช่วยกรองนะคะ สิ่งสกปรกนะคะหรือว่าเชื้อโรคให้กับเราได้ดีมากขึ้นนะคะแล้วก็ชั้นถัดๆไปค่ะเหมือนกับดีไซน์เมื่อสักครู่เลยนะคะหมิวจะตามมาด้วยคอตตอนที่เป็นเนื้อละเอียดนะคะแล้วก็เป็นคอตตอนสาลูค่ะแล้วก็ชั้นสุดท้ายนะคะก็เป็นคอตตอนผ้าสาลูเช่นเดียวกันนะคะเป็นชั้นที่เอาไว้ใส่ไส้กรองอากาศนั่นเองค่ะแล้วก็บริเวณรอบๆนะคะที่จะเห็นว่ามีสายนะคะเราก็จะเลือกใช้เป็นสายแบบกลมนะคะแล้วก็เป็นสายที่เป็นสีขาวนะคะเพื่อจะทำให้ดูนะตัวหน้ากากทั้งหมดเนี่ยมีความขาวๆนวลๆนะคะเรียกว่าดูเป็นธรรมชาติตอบโจทย์กับโจทย์ที่เราตั้งเอาไว้นั่นเองค่ะ มาลง detail การออกแบบกันนะคะสำหรับแอปพลิเคชันที่หมิวใช้ในการออกแบบนะคะก็คือแอปพลิเคชัน Concept นะคะสามารถใช้ในการวาดด้วย iPad ได้นะคะแต่ว่าถ้าใครไม่มีนะคะวาดลงกระดาษเฉยๆได้เลยเนาะแล้วก็มาปรับเปลี่ยนเอาตรงบริเวณผ้านะคะให้ถูกต้องนะคะตามความต้องการมากขึ้นค่ะแต่ว่าหมิวจะวาดด้วย iPad อันนี้นะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนนะเห็นไปพร้อมๆกันได้ค่ะเพราะว่ามันลงสีได้ด้วย สำหรับโปรแกรมนะคะที่หมิวใช้นะคะมันก็จะเป็นโปรแกรมที่เรียกว่า Concept นะคะ โปรแกรมนี้นะคะก็สามารถไปหาดาวน์โหลดนะคะมาใช้ได้ใน iPad นะคะหรือว่าถ้าใครไม่มี iPad นะคะเราไม่จำเป็นจะต้องมีก็ได้นะคะใช้เป็นการเขียนนะคะลงบนกระดาษนะคะทั่วไปก็สามารถทำได้นะคะ แต่ว่าหมิวจะมาใช้โปรแกรมนี้นะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนนะได้ดูนะคะไปพร้อมๆกันได้ค่ะ เราเริ่มมาจากทำความรู้จักนะคะ ตัวหน้ากากของเรากันก่อนนะคะ ปกติแล้วนะคะ หน้ากากที่เราเห็นตามท้องตลาดนะคะ ที่เป็นหน้ากากอนามัยเนี่ย เขาก็จะรูปร่างประมาณนี้เนาะ มีการเย็บตรงบริเวณนี้ มีลวดตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใช้ นี่บริเวณด้านหน้านะคะ ก็จะมีการ พับลงมาประมาณ 3 ชั้นได้นะคะ ต่ำไปหน่อย เอาใหม่ 3 ชั้นนะคะ แล้วก็มีสายออกมา ประมาณนี้เนาะ ที่เราเคยเห็นกันนะคะ ก็จะเป็นรูปทรงที่คุ้นเคยแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะมาเปลี่ยนวัสดุกันค่ะ ต่อไปนะคะ ตามโจทย์ของเรานะคะ เราก็จะออกแบบมาให้ถูกใจหนุ่มสาวชาวเมืองนะคะ ก็อิงจากวัสดุเดิมนี่แหละ โดยที่เราก็ต้องมีการใส่ลวดด้วยนะคะ แล้วก็เราเป็นผ้าใช่ไหมคะ เราก็จะทำการเย็บกดค่ะ บริเวณนี้นะคะ แล้วก็ มีการพับเช่นเดียวกันทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ แล้วก็พอมันเป็นผ้านะคะ บริเวณด้านข้างเนี่ยต้องได้รับการเก็บนะคะ ทีนี้ก็จะมีสายออกมานะคะ จากบริเวณด้านข้างค่ะ ทีนี้นะคะ แบบนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าสีสันเรายังไม่รู้เลยเนาะ เราก็จะมาเพิ่มสีกัน ตัวโปรแกรมนี้ก็ดีตรงที่เราสามารถปรับความเข้มอ่อนนะคะ แล้วก็ขนาดนะของตัว ดินสอที่เราใช้ได้เลยค่ะ เราจะมาลองลงสีกันคร่าวๆนะคะ ว่าจะประมาณไหน หน้าตาแบบนี้ไม่ถูกใจ ลบลบลบ โอเค เนื้อผ้าของเรานะ ก็จะเป็นเนื้อผ้าสีดำนะคะ เก็บไปเลยจ้า สีดำ มาแบบว่าดำให้สุดเหวี่ยงไปเลย น่าจะประมาณนี้ เนาะ โอเค ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ มาตอกย้ำ อาจจะต้องมีการเย็บกดนิดนึง ไม่เห็น มีการเย็บกดลงไปเล็กน้อย แล้วก็ใส่ลวดเข้าไป แล้วก็ make sure ว่ามีการพับลงมาแบบนี้นะคะ บริเวณส่วนกลางหน้ากากเราได้แล้ว ต่อไปนะคะ เป็นช่วงบริเวณที่ อยู่ตรงบริเวณกุ้นกันบ้างนะ บริเวณกุ้นนะคะ เราก็จะใช้เป็นผ้าที่เป็นลายทางนะคะ ก็มาตอกย้ำนะว่าหน้าตาจะประมาณนี้นะคะ แล้วก็สายที่เราจะใช้นะคะ ก็จะเป็นสาย สีดำล้วนเลย ประมาณนี้นะคะ ส่วนบริเวณด้านในค่ะ ด้านในเราก็ออกแบบเผื่อไว้ได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการที่จะ ให้อะไรอยู่ตรงไหนนะคะ นี่ค่ะ ด้านในนะคะ เราจะเผื่อไส้กรองนะคะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ แล้วก็อย่าลืมว่ามีบริเวณที่ใส่ลวดไว้ด้วย ก็ตัวสายเป็นแบบนี้ เมื่อกี้ถ้าเกิดทำสายให้เป็นแบบเดียวกันก็จะน่าจะสวยกว่า โดยที่สายนะคะก็จะเย็บออกมานะคะ จากบริเวณที่เรากูนนั่นเอง ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะได้แล้วนะคะสำหรับหน้ากากแบบแรกนะคะ ทีนี้มาดูหน้ากากแบบที่2กันบ้าง หน้ากากแบบที่2นะคะ ดั้งเดิมเนี่ยเขาก็จะหน้าตาประมาณนี้เนาะ มีความเป็นแบบนี้เนาะ มีหูตรงนี้ มีหูตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงกลางเป็นการตัดต่อนะคะ แต่ว่าเราจะมาทำใหม่นะคะ ด้วยการ เราจะตัดบริเวณช่วงหูอันนี้ออกไปเลยนะคะ ไม่ใช้ เราก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีการเติมนะคะ สายข้างในนะคะ ลงไปด้วย นะคะ แต่ว่าหน้ากากเนี่ยพอเรามาทำการออกแบบแบบนี้แล้วนะคะ เราเติมสีให้เขาหน่อยดีกว่านะคะ เราจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ ว่าสีมันจะประมาณไหนนะคะ เนื้อผ้าที่หมิวคิดเอาไว้นะคะ อาจจะเป็นสี ประมาณตุ่นๆนะคะ เขียวตุ่นๆ ที่จริงเรื่องสีเนี่ยอันนี้แล้วแต่คนเลยนะคะ แต่ที่หมิวเลือกมาเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวอ่อนๆตุ่นๆนิดนึง ลองดูซิประมาณนี้ได้ไหม นี่คือสีเขียวนะคะที่หมิวเลือกมานะคะ แล้วก็เนื้อผ้าเนี่ยก็จะค่อนข้างมีความเป็นผ้าฝ้ายนะคะ แต่ว่าต่อไปนะคะ เรื่องของการเย็บตกแต่งอันนี้แล้วแต่เลยนะคะ เราจะสามารถเย็บตกแต่งบริเวณด้านหน้าแบบนี้นะคะก็ได้ หรือว่าจะเย็บตกแต่งนะคะ บริเวณกลางนะคะ จมูกแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ แต่ว่าหมิวคิดว่าหมิวอาจจะไม่เย็บนะคะ ปล่อยเอาไว้ให้มันโล่งๆนะคะ ชอบอะไร เรียบๆมากกว่า เดี๋ยวลองมาดูอีกทีนึงนะคะ ว่าบริเวณที่เย็บตกแต่งช่วงนี้เนี่ย เราจะเย็บหรือเปล่านะคะ มาดูกันหน้างานอีกทีค่ะ แล้วก็นี่คือช่วงบริเวณด้านหน้านะคะ แล้วก็บริเวณด้านหลังล่ะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ส่วนที่อยู่ติดกับใบหน้าของเรานะคะ เราก็จะออกแบบมาประมาณนี้ เรื่องวาดนี่คือไม่จำเป็นต้องวาดให้สวยหมดจดนะคะ ให้เราสื่อสารกับช่างรู้เรื่องก็พอแล้วเนาะ บริเวณด้านในนะคะ ที่จริงลักษณะของการเย็บแบบนี้เนี่ยหมิวจะเอื้อมผ้าชิ้นหน้านะคะ มาที่ด้านหลังเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัดเย็บได้ง่ายมากขึ้นนะคะ มันก็จะมีความเป็นผ้าชิ้นหน้าอยู่บริเวณนี้นะคะ แล้วก็เราจะ มีการใช้ ตรงกลางเราก็ต้องตัดต่อไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มีการเสริม ช่วงนี้นะคะ ที่จะ สอด ตัวชั้นกรองเข้าไปนะคะ แล้วก็บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นการใส่สายนะคะ ออกมาจากรูนี้ได้ บริเวณด้านในนะคะ สามารถเย็บกดแบบเหมือนบริเวณด้านหน้าได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับแบบที่2ของเรานะคะ ทีนี้เราก็จะได้แล้วทั้งหมด2แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่กระบวนการคิดนะคะ แพทเทิร์น กันบ้างว่าเราจะต้องออกแบบแพทเทิร์นอย่างไรนะคะ ให้เหมาะสมกับแบบทั้ง2แบบนี้ค่ะ